ธาตุหมากโม วัดวิชุล ธาตุหมากโมวัดวิชุลเมืองหลวงพระบาง องค์ระฆังที่เราเห็นกันนี้เหมือนกับผลของแตงโม ซึ่งตามตำนานเรียกพระธาตุองค์นี้ว่า ธาตุปทุม หมายถึงพระธาตุดอกบัวใหญ่ สร้างขึ้นโดยพระนางพันตีเชียง พระองค์เป็นพระมเหสีของพระเจ้าวิชุลราช เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าสิบเจ็ด ตรงกับกษัตริย์ล้านนาคือพระเมืองแก้ว นักวิชาการได้กำหนดพระธาตุหมากโม อยู่ในสกุลช่างวัดวิชุล อายุช่วงปลายพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ระหว่างพระเจ้าวิชุลราชถึงพระเจ้าโพธิสารราช องค์พระธาตุหมากโมที่เห็นในปัจจุบัน เป็นผลงานการออกแบบและการบูรณะครั้งหลังสุด โดยนายองรีมาร์คชาน เป็นนักวิชาการฝรั่งเศส ลักษณะรูปแบบของพระธาตุฐานเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส ชั้นท้องไม้มีลูกแก้วอกไก่ประดับสองเส้นด้วยกัน ลักษณะของเจดีย์เดิมนั้นคล้ายกับเจดีย์ของล้านนาสำหรับองค์ระฆังกลม ในรูปของปัจจุบันนี้เหมือนกับผลแตงโมนั้น และยอดเป็นเปลวที่มีรัศมีเหมือนกับเปลวของพระพุทธรูป เรื่องนี้นักวิชาการได้สันนิษฐานว่าอาจปรับไปจากเดิมที่มีอิทธิพลของศิลปะล้านนา โดยได้รับอิทธิพลมาจากพระธาตุหริภุญชัย เป็นที่นิยมอยู่โดยทั่วไปในขณะนั้น และยังพบพระพุทธรูปล้านนาที่บรรจุอยู่ในองค์พระธาตุอีกด้วย ปัจจุบันนั้นแสดงอยู่ที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติแห่งเมืองหลวงพระบาง พระธาตุหมากโม มีลักษณะรูปแบบที่ไม่เหมือนกับพระธาตุองค์ใด จึงเป็นลักษณะเด่นของงานสถาปัตยกรรมแห่งเมืองหลวงพระบาง